ปั๊บ ปึ้งโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับวันนี้มีแต้มครับ มาดูครับอยู่ไม่อยู่ครับนี่ครับนักล่าน่าหมีเท่านั้นครับ สีเหลืองครับ 3.5 เซนครับ เฮ้ หุยไซส์สวยครับกัดมันๆเลยครับ วันนี้ผมก็อยู่กับนักล่าน่าหมีครับ 3.5 เซนครับ สีเหลืองครับเห็นแล้ววะกล้อง นี่ครับ มาดูดิว่าผมจะได้ปลาไหม ตกโคลนเลยเมื่อกี้นี้ก็เลย วันนี้ยังไม่ค่อยได้ปลานะครับเดี๋ยวจะเดินลุยน้ำไปครับ ไปตกข้างในครับ เปลี่ยนที่ครับ นะ นกไหมล่ะ เราเดินลุยไปครับ โดนไม่โดนครับโอ้โห ไม่โดนครับ ตัวยังใหญ่ครับกัด เอาใหม่ครับซ้ำซ้ำซ้ำ บับกัดแล้วครับ ไม่โดนวะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีดำครับ ปั๊บ ปึ้งโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ นักล่าน่าหมีครับผม ทำงานครับเป็นไง วันนี้มีแต้มครับ อู้ ดูครับ อยู่ไม่อยู่ครับตัวนี้โอ้ยพอได้ครับพอได้ครับพอได้ครับโดนอีกแล้วครับนักล่าน่าหมีครับ นี่ครับ อุ้ยชัดสายใหญ่ครับ
เสื้อตรงไหน
นี่ครับ นักล่าน่าหมีเท่านั้นครับโอ้ย นี่ครับนักล่าน่าหมีเท่านั้นครับ สีเหลืองครับ 3.5 เซนครับ เฮ้ หุยไซส์สวยครับกัดมันๆเลยครับ